สวัสดีเพื่อนชาว ROV ทุกท่านนะครับผมตอนนี้ครับคุณอยู่กับผมนะ The Bell Slate นะครับผมกับฮีโร่ตัวใหม่นะครับผม Ignis Ignis ก็ชนะแล้วนะฮะ <laughs> ชื่อมันมาเท่นะ Ignis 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 อะไรประมาณนี้นะก็ ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเป็นสาย mage นะฮะตัวใหม่ก็บางคนก็เอาไปล้อกันว่ามันเป็น fighter นะฮะเอากระบองไล่ฟาดนะกระทาไล่ฟาดนะซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมเคยทำเป็น รีวิวไปก่อนแล้วนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะซึ่งตอนนี้ก็จะเข้าไทยแล้วก็เลยมาทำข้อดีข้อเสียนะครับผมอย่ามัวรีรอนะเราไปดูข้อดีข้อแรกกันเลย สำหรับในข้อดีข้อแรกนี้นะครับผมการโจมตีของ Ignis นะฮะในท่าทุกท่านะจะทำให้เกิดลูกไฟนะบนหัวนะทำให้การโจมตีเวทครั้งต่อไปของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับผม และข้อดีข้อต่อไปนะครับผมของ Ignis นี่ก็คือนะ ulti ของมันนะครับผมขยายเป็นวงกว้างได้ damage ที่กว้างมากนะครับผมแล้วก็จะแรงด้วยนะครับถ้ามีลูกไฟอยู่บนหัวนะครับผม ข้อดีข้อต่อมานะครับผมของ Ignis เนี่ยก็คือ Ignis นะจะมีการ stun ที่เป็นวงกว้างนะครับผมทำให้ stun ได้หลายตัวเช่นเวลา gank ๆอยู่ปล่อย skill นี้ไปแล้วให้เพื่อนๆของฝั่งตรงข้าม stun แล้วก็คัดจังหวะได้ดีมากเลยแหละครับผม ต่อมานะครับในเรื่อง skill หนึ่งของ Ignis นะครับผมเมื่อมันโดนตัวอะไรตัวหนึ่งนะครับที่มันเป็นตัวหน้านะมันจะทำการกระจายออกไปโดนกองหลังด้วยนะครับ เมื่อผ่านข้อดีไปแล้วนะครับผมก็มาถึงข่าวของข้อเสียกันแล้วนะครับผมสำหรับข้อเสียเนี่ยจะมีอะไรกันไปดูกันเลยครับ ในข้อแรกนี้นะครับผม Ignis เป็น mage ที่เดินได้ช้ามากๆนะครับโดยมีความเร็วการเดินอยู่แค่350 เท่านั้นเองนะครับผมถือว่าเต่ามากๆเลยนะครับผม ต่อมานะครับผม Ignis เนี่ยเป็น mage ที่ออก skill ulti ได้ช้านะครับอาจจะทำให้ไม่ได้กินก็ได้นะครับ skill หนึ่งของ Ignis เนี่ยนะจะบอกว่ามันใกล้มันไม่ได้ไกลนะมันโอ้ตามมันไม่ทันนะ ทีนี้นะครับก็มาถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับการประกาศจับฉลากคูปองนะครับ820 คูปองสำหรับเพื่อนๆที่เล่นกิจกรรมนะครับผมการคอมเมนต์ว่าเป็นยังไงนะครับผมกับแชทของผมทำไมถึงกดติดตามนะครับผมโดยที่อย่าลืมนะไอ้ที่ผมสุ่มเนี่ยก็คือเลข ROV นะฮะที่ผมให้ใส่1 ถึง 200เนี่ยไอ้พวกที่ใส่ 1-200 มาเนี่ยตัดสิทธิ์ออกหมดเลยนะเพราะว่าไม่ถูกนะครับผมผิดกฎนะผมจะมาสุ่มนะฮะเราไปดูการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ผลประกาศออกมาแล้วนะครับผมเลขที่ได้นั่นคือเลขที่ 46 นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ได้ไปดูมาแล้วนะเลขที่ 46 นี่รู้สึกว่า อยู่หน้าผมตอนนี้ก็คือคนที่ชื่อว่าไอนิดแก๊งนะฮะ โดยที่เขาพิมพ์ว่า #ROV46 นะครับผมติดตามพี่มาเพราะเสียงของพี่ครับพี่ภาคดีน่าฟังการติดตามน่าติดตามมากครับมีบางครั้งที่เพลงดังไปพี่ก็ปรับให้ดีขึ้นมีเทคนิคการทำให้น่าสนใจจากแรกๆครับผม Facebook นะฮะขอไม่พูดแล้วกันนะครับสำหรับ Facebook นี้ขอแสดงความยินดีกับคุณไอนิดแก๊งด้วยนะครับผมแหมชื่อนี้บ่งบอกเลยว่าแก๊งกูด้วยนะ <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวจะทักไปหลังไมค์นะครับผมอย่าลืมตอบผมด้วยนะไม่งั้นเสียสิทธิ์นะครับ